Miksi? สวัสดีค่ะ มากินกาแฟ ลงมาจากสนามบินแล้ว จากสนามบินเรียบร้อยแล้ว ก็ kaksisataa no
Tää.
kolmesataa. มากับ มากับผู้บ่าวผู้บ่าวมาหับ สวัสดีค่ะ ออกแห้งบ่ได้อยู่ร้านกาแฟ ที่รัก kysyt missä Mika. Joku kysyy missä Mika. หนาวจ้ะอยู่นี่หนาว ถึงแล้วจ้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้ Mitä kello kahdeksan ตอนนี้แปดโมงยี่สิบสี่นาทีเนาะ ตอนเช้าอยู่ ป๊าดเมื่อยหลายสิบ สิบกว่าชั่วโมงแหม สิบกว่าชั่วโมงสิบ kaksitoista tuntia
โอ้
สิบสองชั่วโมงน่ะ ปกติเก้าชั่วโมงกว่า ผัวข้อยบ่ยอมเข้ากล้อง ผู้ร้ายหลาย มันมีคนนั่งหลายบ่กล้าหันกล้องไปนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหิมะข้างนอกเด้อ ข้อยเพิ่งต่อ อั่น แชร์เน็ตจากอันนี้ได้มาลงจากสนามบินหนาวก็หนาวแหม คนหลายอยู่เด้อไฟนี่ แต่ไม่ แต่บ่เต็มทุกเก้าอี้ ไม่เต็มทุกที่นั่ง สิบ่หันหน้าไปหาคนเด้อ หันกล้องไปหาคนเบิ่งหิมะ หิมะข้างนอก เดี๋ยวจะพาไปดูหิมะข้างนอกนะคะ คนหลายอยู่มาเขาเจ้าตื่นไปเฮ็ดงานเขาจะมาพักกินกาแฟเนาะปั๊มน้ำมันนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหิมะเด้อ ดีใจด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เสื้อน่ะ ตอนแรกเนี่ยไม่มีเสื้อใส่นะยังไม่ได้รื้อกระเป๋ากระโดดขึ้นรถ ป้าแก้วใจคือซื้อมิสมิกะแก้วใจ คือซื้อมิสมิกะ
Täällä Mika.
ผู้ชายหลายๆเมืองแสนกองยันเขาด่าหัวไหม ยันเขาด่าหัวนะ เดี๋ยวจะพาไปดูหิมะนะคะ มาแม่น่ะนาวตักลุ่นตา มาดูตาพิหารตาละยายแบบตาไป ไปเวียป่วย อ๋อ ที่นี่บริการตัวเองนะคะ ที่นี่บริการตัวเองค่ะ มะนาวตะตัวนี่เสียนรุ่นแต่ อันนี้คาสิโนเล็กนะคะ นี่เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ ห้ามย่างแต่ไก่นี่ห้ามเดินใกล้กับหลังคาเด้อนี่มันรุน้ำแข็งรุใส่หัวเด้เห็นไหม นี่ค่ะ อุ้ยตายมื่นเด้อมื่น ลื่นนะคะ มื่นเด้อ รองเท้าอันนี้มันเป็นรองเท้าใส่หนาหนาวเนาะออกมาข้างนอกพอแห้งแท้ ข้างในอึดอัดนี่เขาจะไถนะนี่ เขาก็ไถมันหลายๆมาเขาจะไถรถไถนั่นดันมากองไว้จังซี่เห็นไหม นี่ แต่อันนี้มันไปไถมันอยู่ตรงนี้คนบางอย่างหมองนี้มันก็มันก็จะนิ่มนะคะเห็นไหม อุ้ยหนาว บ่มีซิมโทรศัพท์พยางไก่อันพ่อใหญ่หัวลานบ่ได้เพราะว่าข่อยใส่ ไวไฟ อุ้ยหมาเหี่ยว <laughs> ปิศาโก้ยระ หนาว หนาวมือ เขายืนสูบบุหรี่กันอยู่สามสี่คน คนลูกค้าอยู่ปั๊มน้ำมันนี่แหละ บ่กล้าหันไปเดี๋ยวเขาจะด่าหัว เป็นอย่างนี้เลยค่ะ จะไปร้านโทรศัพท์แต่ร้านโทรศัพท์เปิดสี่โมง สิบนาฬิกาเนาะเพราะว่าต้องไปเอาซิมนะซิมข่อยเฮ็ดซิมเฮียนะ ซิมรายเดือนของฟินแลนด์ มารถไม่ยากจะรถตัวเองไม่สบาย ก็จะพาเบิ่ง ก็จะพาเบิ่งนะ มา ต้นไม้ก็บ่มีใบเด้อนี่ อุ้ยหนาวเจ็บมือ แฟนรอลอยใส่ รอไปไหนหมดสลาภาพละ จะขอเจ็บมือจะฝ่าเด้อ เจ็บมือ ลาเตกอ่ะ ว่าเอกิเร สตุกาสิสุนป้ายตาละอ่อนแลมเมน มุลสตุเจ็บมือไหม เจ้าน้ำแข็งมาหันไหม เจ็บมือ ยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะเขาเจ้าก็ มาจอดปั๊มน้ำมันเนี่ยมันหลังคาก็จะเป็นประมาณนี้ แบตก็สิหมด เขาแช่เนี่ยพ่อใหญ่นี่มาเด้เนี่ยเพราะว่าโทษซิมข่อยเนี่ยข่อยเฮ็ดเฮียใส่บุข่อยถอดออกใส่ซิมไทยแล้วมันหาบ่พอแม่ ก็ต้องไปเอาซิมใหม่ไปขอเรื่องทำเรื่องซิมใหม่แต่เบอร์เก่าสินะ นี่เลยจ้าเห็นบ่หลังคานั่นหิมะหมดได้นั่น หิมะล้วนๆ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน เจ็บมือไหม มันได้มีถุงมือเนาะ
Vittu, kävisi. Äijä tarvitsee puolen päivän paikkeilla auton vittu. Yrittäis saman reissun nyt hakea sulle sen puhelinkortin.
ต้อง ต้องเคาะเท้าก่อนนะ เพราะว่ารถเขาจะเปลี่ยนรถแม่ย่า
Omalla autolla ei oikein pääse mihinkään liikkeelle.
รถ
Kun se on, ennen kuin se on tota
รถ เจ้าของบ่สำบาย
huollettu.
รถน่ะบ่สำบายรถขี่บ่ได้ รถห่างแล้วห่างอีกรถคันนี้ อันนี้ยืมรถแม่ย่ามาจ้ะ เดี๋ยวจะพาขี่ดูรอบรอบ หิมะ ไม่รอบดอกกระบานทางกระบาน เดี๋ยวนะคะหาไม้ก่อนเขาเจ็บมือแห้งแห้งเลยนี่ เดี๋ยวนะคะ แอนเนี่ย อิสะ Onko mummo pitää kaataa auto vielä?
Mummo tarvii puolen päivän paikkeilla auton.
Millä me mennään? Bussi.
Jos me ajetaan sitten suoraan siihen Karismoille. Mennään siellä sitten niin kauan, että saat sen kortin.
Mm. เบิ่งเอานี่หิมะเนี่ย ก็เริ่มละลายแต่บ่ละลาย Normaali ensi kuu pitää alkaa sulaa.
Alkaa nyt ensi viikolla jo sulamaan.
ปกติอัน กรมอุตุเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าจะเริ่มละลายแล้วเห็นไหมมันละลายเห็นไหม รถแล่น รถแล่นมันก็รถเหยียบไปเหยียบมามันก็ละลายมันเองทันนะหลายๆครั้งเขาก็ รถเกลือบ่ รถเกลือนะเกลือสำหรับวางถนนนะบ่ให้มันมื่นมันหยังน่ะแต่ล้อรถก็มี ล้อรถก็มีปลั๊กเอ้ยมีอัน มีอันนี้เนาะมีตะปูรถอยู่นะ หันหน้าอันหันหน้าไปหาอันคนนั่งค่ะคนขับรถบ่ได้ฮ้ายวันนี้แหมฉันอายสิมาอายหยังเฒ่าสารภาพแล้วเบิดอายแล้ว นะคะ เห็นบ่หิมะท่วมบ้านท่วมประเทศ ที่นี่สงบนะคะยังไม่มีเหตุการณ์คืบหน้าแต่ว่าเมื่อคืนนี่สิบสองชั่วโมงข่อยนั่งทั้งยางทั้งเครื่องเนาะขาข่อยชาเนาะ นี่คือบรรยากาศของ อ่าสนามบินไปจังหวัดละติ ละติชื่อจังหวัดที่ข่อยอยู่ แต่บ่ได้อยู่ในตัวจังหวัดเด้อข่อยอยู่บ้านนอก คอกนาไปอีกบ่ได้อยู่ในตัวจังหวัดจ้ะ นี่คือหิมะนะคะหนาว Miinus kaksi นะ รถอยู่ประเทศนี้บ่ได้สะอาดดอกรถประเทศยุโรปนี่บ่ได้สะอาดเพราะหยังมันกระเด็นนะ ที่ได้ จะ สวัสดีทุกท่านค่ะเอาหิมะมาฝากนะคะบ่มีแนวฝากเอาหิมะแล้วมาฝาก ป๊าดเดินทางทุลักทุเลเดินทางอย่างปลอดภัยแต่ว่ามันมัน มันเมื่อยไหมเพราะว่ามันมันเพิ่มชั่วโมงมาอีกนะแต่ก่อน normaali yhdeksän tunti vajaa kymmenen แต่ก่อนน่ะเก้าถึงสิบชั่วโมงนะตอนนี้มันไปแบบ นะ ยังบ่สิไปร้านโทรศัพท์ถ้าแม่ย่าสิใช้รถแม่ย่าสิ แม่ย่าจะใช้รถนะคะ รถบ่ค่อยฮ้างแหม หาเงินได้ไปซื้อรถใหม่นี่ บ่ซ่อมแล้วบ่ไหวแล้ว เดือนนี้ต้องเช็กสภาพรถเป็นฮ้างก่อนบัดนี้โอ้ย ซ่อมตลอดรถคันนี้ ระเบียบสวัสดีค่ะต้องให้คุณมิกะเข้ากล้อง คือโต โตยโตยโวเฮรามิกะ näkyy kamera joku joku laittaa hieno sanoo Toivo herra Mika kamera video เราบ่ยอมเข้า หน้าตากับผู้ร้ายยังสิมาเล่นโตอีก สารภาพสารผมเส้นหนึ่งบ่มีแต่หัวยังมาเล่นโตอีกโอ้ยเงิดดอก ต้องพาแกเข้ากล้องแล้วเดี๋ยวเราตบข่อย <laughs> เดี๋ยว ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าข่อยพยายามบังคับเอาเราเข้ากล้องแล้วตบข่อยต่อสื่อก็สิเจ้าเฮ็ดจั่งใดเอาข่อยบ่อยากอายติ <laughs> ถึงแล้วติยาดีใจขอบคุณค่ะถึงแล้ว ถึงโดนแล้วแต่ว่ายังบ่ถึงบ้านเพราะอ่าออกมาจากสนามบิน ก็พ้อคนไทย หลายอยู่แต่ว่าข่อยก็บ่กล้ามองหน้าไผดอก <laughs> ข่อยย้านข่อยย้านเขาเจ้าร้ายข่อย ให้ดูหิมะนะคะบ่มีแนวอ้าง อิจฉาจังคิดถึงค่ะ คิดถึงทุกท่านนะคะ ไม่เคยเห็นหน้าเรายังคิดถึงกันเห็นบ่คนเฮาเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กัน โอ้ยอยู่นี่หนาว แต่ว่ากับมันก็บ่ได้หนาวจนว่าอยู่ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ มันก็เขาก็ใส่เสื้อผ้าก็บ่ได้เสื้อผ้าหนานี่แหละแค่ว่าใส่รองเท้าให้ถูกกับฤดูกาลเสื้อให้ถูกกับฤดูกาลก็อยู่ได้จ้ะเขาก็ใช้ชีวิตกันมาตะดงตะโดนก็มีไผเป็นหยัง อยากไปชมแสงคอยต้องไปชมแสงเหนือเอาก็แสงเหนือเวียแสงเหนือ <laughs> ผัวข่อยงงมีแต่มีแต่ว่าโลมีแต่ตัวล้วนโตมีแต่ตัว ว่าโล มีแต่ตัว
Tää.
Pohjoiseen tai missä paikka on näkyy luonto valo. Mitä toi nimi?
Revontulet vai?
Joo, missä on?
Pohjoisessa. Näkyy ne täälläkin välillä.
Mä haluan mennä sinne. Me ei vielä mennä romantiikkaa siellä. Joskus pitää mennä. Älä naura. สิไปใส่ได้รถกระห่าง ขอดู Toivoo nähdä. Herra ää, kuljes mie. <laughs> Kaikki puhuu hienoin sanoin.
Yeah.
มิเจ้าไปรีบเบิ่งข่อยข่อยย้านเลาตบข่อยต่อหน้าต่อหน้าสื่อมุเจ้าสิเอาข่อยอยู่บ่ถ้าเกิดเลาตบข่อยเองไหน สิกูจ่ายมึงพุตีการเข้ากล้องนี่ เสกูจ่ายมึงพุตีค่าตัวพุ่นติหน้าตาเพิ่นนี่สิมันไม่มีค่าตัวหยังค่ะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวลูโซเฟียก็สั้นตัวมาเดี๋ยวเราก็เข้ากล้องเอง คันลูกสาวลูกชายมาน่ะเรายอมเข้ากล้องอยู่ ตอนนี้เขาบ่มีซิมใส่บ่มีหยังเลยเนี่ยถ้าย่างห่างจากพ่อใหญ่นี่ไปข่อย โทรศัพท์ก็เล่นบ่ได้ต้องอยู่ติดกันช่วงนี้ แม่ย่าก็สิใส่รถรถข่อยห้างได้ตอนนี้ ห้างดูแล้วตั้งแต่ข่อยไปรถห้างตลอดยืมรถแม่ย่า สวยไหมคะถนนนะคะ สวยประหาร นี่แหละ สวยน่ากลัวมันก็มีความสวยกับประเทศเขากับ ไม่ค่อยมีขยะนะเห็นไหม มันก็มีอยู่ทางบ่หลากหลายแบบว่าบ่เกลื่อนนี่สินะไม่เกลื่อนกลาดสินะ อันนี้ทุ่งนาเนาะนี่ฤดูหนาวอันนี้ทุ่งนาเขาได้นี่ เขาบาเล่เขาอิหยังก็ว่าไปบ่รู้เขาบาเล่หรือต้นน้ำตาล ที่ว่าเป็นหางแค่น้ำตาลเห็นบ่ หรือเขาปลูกข้าวจั่งซี้นะ ทุ่งนาเขาปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงหยังก็ว่ากันไป เห็นบ่ พอนานพอเบิดหน้าหนาวมันก็ละลายสีเขียวเนาะ ตอนนี้แปดโมงกว่าจ้า Kahdeksan, mitä kello?
Tää?
Kahdeksan viisitoista. On autoko siellä?
Kahdeksan neljä yksi.
เวลาแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีจ้า อันนี้ต้นไม้มันบ่ตายได้นี่ต้นไม้เขาเกิดมาเพื่อความหนาวนี่ โซเฟียสั้นตูมานะแล้วจังเข่ากล่อง แล้วแก่เขือนนะไม่ลูกไม่เต่าอยู่น้ำนะ ให้เบิ้งหน้า <laughs> ตาสุปืน <laughs> ยกไก่เสียนตุเลเสเมื่อหัน ฮัลโหลนายหน้าดำ Nokki mies ถึงแล้วค่ะ
Eikö ne ole muka nähnyt?
Ei nähnyt, kuinka hän joku on vähän vissiin joskus. En mä varma, onko tämä mies viime on näin. <laughs> รถแล่นเนาะรถแล่นนำถนนแล่นไปแล่นมามันก็ละลายตรงข้างถนนบ่มีรถเหยียบรถอีหยังมันก็มันก็เป็นจังซี่ล่ะนี่นี่ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเกาหลีก็สิบ่อากาศคือกันนี่บ่ฮึ น่าจะเหมือนกันนะ En mä muista mihin menee toi tie.
Ei voi mennä mihinkään, kun mennään sinne Karismaan.
Ah, miksi sinä ei mene tuonne?
Ei kun Karismaa eteenpäin vielä.
Karismaa siellä. Ai jaa. นี่ก็ห้าง ห้างเบาเฮาส์ หนาวเด้เมื่อกี้จันแข็งมือก่อนแบบว่า เจ็บเลยอะ ถุงมือก็บ่มีปกตินี่ถ้าอยู่อยู่ประจำนี่ถุงมืออยู่ในรถตลอดเลยถุงมือหมวก รองเท้าดีๆใส่บ่ให้เมือนเนาะ นี่แหละชีวิตคนอยู่เมืองหนาวบ่ได้สุขสบายมื้อเจ้าเอ้ยยังอยู่ไปซ้ำตาย ต้นสน เอ้ กู้สิตะหมามุงก็กู้สิปูแม่นต้นสน สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ Mitä voi ladataan puhelin. Onko siellä vaan topseli voi laittaa kaupassa?
En mä tiedä.
แบตก็สิหมด อังมโน มันเตือนไหม รถบ่ได้สะอาดดอกจ้ะ ข้างในก็รองเท้าเขามาก็ เปียกมีอับมีหยังแล้วเนาะคือฮอดเด้ ฮอดแล้วแล้วก็ วันนี้ไปเอาซิมพรุ่งนี้ไปธุระ ธุระ เอกสาร รีบทำรีบเสร็จรีบบินกลับประเทศไทย เว้าไปบ่มีหยังเฮ็ดมื้อเดียวสำเร็จดอกต้องท่าเป็นมื้อๆไป ทำบัดนี้ เห็นบ่ อันนี้รถสีขาว บ้านเฮาร้อนก็ร้อนโพดอยู่นี่หนาวก็หนาวโพด Onko täällä moottoritie?
Oh.
อันนี้ทางด่วนจ้ะนี่ทางที่นั่งขับนี่ ทางด่วนไม่ได้เสียเงินนะคะเพราะว่าเราเสียภาษีไปแล้ว รัฐสวัสดิการจ้ะ แล่นเบิดคืนก็ได้ถ้าบ่คร้านแล่น ต้นไม้ต้นไม้เขาตัดมาแล่นมา กองอาหาร En mä vielä muista tämä tiellä. Vähän muista.
Mutta jos mentäis kotia, niin lähdettäis tonne.
Hetkinen. Vähän mä, en mä muista. Aa, Nastola, no muistin. Minne sinä kääntyy sitten? Sinä pitää kääntyä täällä.
Niin, pitäisi, jos menisi kotiin, mutta mennään sinne Karismaan hakemaan sulle se puhelinkortti.
Aa, mennään seuraa. Seuraa kääntyy oikea.
Mm, niin.
ทางไปบ้านเขาจำทางไม่ได้ สิไปเลี้ยวอีกหม้องหนึ่งต้องไปร้านโทรศัพท์เพราะซิมซิมเฮียนะต้องไปแจ้งเขาว่าซิมเฮียแล้วขอเบอร์เก่าได้บ่นะ ข้อยไปสามสี่เดือนยังจ่ายรายเดือนปกติอยู่เสียดายเงินอยู่เด้ ข้อยบอกไปยกเลิกยกเลิกมันก็ ปึกแต่พะเยาล้านเขาบอกว่าตอนข้อยไปเขาบอกว่ายกเลิกยกเลิกชั่วคราวจั่งซี้นะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสร้างข้อยไปอยู่เป็นปีมันจ่ายค่าโทรศัพท์อยู่นะ จ่มให้เด้อบัดนี้ จ่มให้ผัวไม่ได้จ่มแล้ว อากาศดีมากดีมากถึงมากหนาวมากอะนะ อา ค่ะลูกค้ากาแฟเดี๋ยวส่งให้นะคะ วันนี้อาจจะไม่สะดวกเพราะไม่มีรถแต่ข้อยพยายามจะส่งให้ด่วนเด้อ ส่งด่วนค่ะ สี่สิบกล่องวันนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีตามมาเพราะข้อยส่งพัสดุมาแยกมาต่างหาก แล้วก็ดีท็อกค่ะจะส่งให้นะคะวันนี้ ลูกค้าประจำ นี่ห้างค่ะ ห้างที่เคยมาใช้บริการเปิดซิมโทรศัพท์อยู่นี่ ปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มน้ำมันก็บริการตัวเอง ที่นี่ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดถึงที่สุด บ่คือบ้านเราเด้เขาแล่นเติมให้เช็ดกระจกให้พร้อมอยู่นี่ให้หาเอาเฮ็ดเองหมด ยังเช้าอยู่เดะไม่รู้ว่าร้านโทรศัพท์เปิดกี่โมงกี่ยาม เห็นบ่ขนาดใต้อาคารนี้ยังเป็นน้ำแข็งเลยเห็นบ่ น้ำแข็งนั่นน่ะขาวๆหิมะนี่นี่ขอตัวเด้อแบตข้อยสิหมดเพราะหยังข้อยต้องไปใส่ซิมอะนะข้อยสิไปขอเสียบแบตอยู่ในห้าง บ่รู้ว่าเขาจะให้เสียบบ่เนาะ ก็จะน่าให้เสียบดอกเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะคะ บ่ชินกับอากาศหนาวอยู่แต่เมืองร้อนสามสี่เดือนขอตัวนะคะเพราะจะเข้าไปเสียบแบตเพราะแบตมันหมดอีหลีนี่ มาร้านโทรศัพท์แต่ร้านโทรศัพท์ยังไม่เปิดจ้ะโอเคเด้อจ้ะเจอกันนะคะ ม้อยๆที่รัก ม้อยๆ